ลูกสาวแทบไม่เชื่อแม่บอกสมัยหนุ่มๆพ่อหล่อมากเห็นรูปในอดีตถึงกับอึ้ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อสาวผู้ใช้ TikTok แอดขีดล่างซาลอด ได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดอึ้งหลังคุณแม่ของเธอบอกว่าสมัยหนุ่มๆคุณพ่อของเธอหล่อมาก ก่อนเห็นรูปในอดีตถึงกับไม่เชื่อสายตาไม่คิดว่าจะเป็นพ่อของตัวเองโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่เทศดีสุดๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อสมัยหนุ่มๆโดยในคลิปเจ้าตัวได้เผยภาพปัจจุบันของคุณพ่อพร้อมเล่าว่าแม่บอกว่าสมัยก่อนพ่อหล่อมาก ซึ่งเมื่อลองดูรูปในอดีตของคุณพ่อตัวเองทำเอาเจ้าตัวถึงกับไม่เชื่อสายตาว่านี่คือพ่อของตัวเอง เพราะแม้กระทั่งรูปติดบัตรประชาชนสมัยเป็นนักเรียนรูปข้าราชการรูปสมัยทำงานขนาดใส่แว่นตา ยังเอาคุณพ่อไม่ลงจริงๆทั้งนี้หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนเข้ามาให้ความสนใจและเข้าชมกันเป็นจำนวนมากกว่าแปดล้านวิวพร้อมกับเข้ามาแซวสนั่นว่าคุณพ่อหล่อขนาดนี้รอดพ้นสายตาแมวมองได้ไง บ้างก็บอกว่าถ้าคุณพ่อเกิดช้ากว่านี้อาจจะได้เล่นซีรีส์ดังไปแล้วบางคนก็บอกว่าสมัยหนุ่มๆคุณพ่อหน้าตาเหมือนพระเอกซีรีส์จีนเลย